เราดีขึ้น เล็บเราแข็งแรงขึ้น ผมเราร่วงน้อยลงค่ะแม่ ทำให้เจ็บป่วยจากการเป็นหวัดเป็นไข้ไม่สบายดีขึ้นค่ะ นะคะ ดีมากนะคะ ดูแลเกี่ยวกับภูมิต้านทานซะส่วนใหญ่นะ วิตามินซีนะแม่นะของแบล็กมอร์ นะคะ ส่วนใครนะคะที่มองหานะแม่นะ เกี่ยวกับบำรุงสมองโดยตรงเลย พี่พี่อยากบำรุงสมอง พี่มันพี่มีปัญหาในเรื่องของสมองอย่างเงี้ย แนะนำให้ทานตัวนี้แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวปักตะกร้าให้นะ ในไลฟ์สดเขาจัดโปรลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาถูกมาก ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะ โอ้หีแหก แม่ตัวนี้นะคะที่ปักหมุดอยู่ มันไม่ใช่ตัวเดียวกันกับของน้องนะ แต่เป็นแบรนด์เดียวกัน เดี๋ยวน้องแบมจะอธิบายตัวที่ปักหมุดให้นะ จัดโปรลดราคาอยู่ ตัวนี้ใครที่เป็นสิวนะแม่นะ เป็นสิวนะคะ แล้วก็ต้องการดูแลเกี่ยวกับต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เราเด็ก ทำให้เราดู